ถ้าพี่น้องใช้ปุ๋ยน้ำอยู่ แล้วสวนข้างๆบอกว่า น้ำยางออกดีมากของเขาขนาดเขาใช้ปุ๋ยน้ำที่ราคาถูกถูก นี่แหละพี่น้องฟังให้ดีใช้ปุ๋ยน้ำที่ราคาถูกแต่ออกดี พี่น้องคิดอะไรพี่น้องคิดว่าพี่น้องกำลังใช้คนขี่ม้าพาราไวหรือพาราไวอยู่พี่น้องว่าอุ้ยและฉันซื้อของแพงฉันใช้ของแพงอยู่ทำไมนั่นพี่น้องกำลังหลงทางอีกแล้วครับผมพี่น้องกำลังหลงทาง สังเกตดูก่อนสังเกตดูก่อนว่ายางของเขาเป็นแบบไหนยางของเขา กำลังบำรุงด้วยอะไร แต่ถ้าว่า ของเขาเขียนว่ากรมวิชาการเกษตรรับรอง ก็เชื่อเขาได้แต่ถ้าของเขามี ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ข้างขวดนั่นก็คือยาเร่ง ของเขาออกดีออกดีเพราะยาเร่งพี่น้องอย่าเอาปุ๋ยน้ำที่เป็นกรมวิชาการเกษตรรับรองไปเปรียบเทียบกับคำว่ายาเร่ง ข้อเสียสำหรับคนที่ใช้ยาเร่งแน่นอนปีหน้าที่จะออกมานี้คือใบเล็ก ต้นมันเล็กต้นมันลีบหน้ามันแห้ง และสิ่งสำคัญคือเป็นโรคเปลือกแห้งหรือตายนึ่ง แล้วพอว่าตายนึ่งนั้นเลยพี่น้องพอว่าตายนึ่งนั้นมาถามเราเลย ว่ามีอะไรรักษาตายนึ่งนี้หายมั่ง ถึงทีนี้เราอีทำพลือแล้วพี่น้องเราอีทำพลือนี่ทำพลือที่ช่วยโบนี้ที่ว่าไปใช้ยาเร่งต้นตายนึ่งจนเปลือกแห้งแล้ว บำรุงพลือให้มันฟื้นฟูมา ถึงพอว่าจะมาใช้ปุ๋ยน้ำแห่ลงอีหลอกเดิมแล้วแป้งแป้งเรียกว่าถึงไปใช้ยาเร่งโต ยาเร่งกับเปลี่ยนยี่ห้ออื่นไปเพอเปลี่ยนยี่ห้อนู้มั่งเปลี่ยนยี่ห้อนี้มั่งลาลาใช้ยาผามาพี่น้องสุดท้ายขอนค่ายไม้แต่ถ้าพี่น้องไม่อยากผิดหวังไม่อยากให้มันเกิดการตายนึ่งพี่น้องใช้ปุ๋ยน้ำอย่างต่อเนื่องเดือนละครั้งถ้าช่วงที่ยางผลัดใบแตกยอดใหม่ใช้เดือนสักสองครั้งและพี่น้องจะเห็นผลเหมือนเดิมเหมือนที่เคยใช้มาอย่าลืมว่าตอนนี้ยางผลัดใบ ดินมันแห้งฝนไม่ตก นั่นก็คือยางจะออกน้อยลงไปตามสภาพอากาศแต่ถ้าว่า บำรุงดี ยางมันก็ยังออกไอ้ดีแต่มันไม่ออกเหมือนหน้าฝนหรอกครับผม นั่นแหละครับผมฝากพี่น้อง เอฟ ซี หนุ่มทองแดงทุกคนไว้ด้วย
คนขี่ม้าพาราไว ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเคมีบำรุงต้นยาง เพิ่มประสิทธิภาพให้น้ำยางใช้กับต้นยางทุกสายพันธุ์ทุกช่วงอายุของต้นยาง ถ้าเหนือโรคกรีดเดือนละครั้งเท่านั้นคนขี่ม้าคนขี่ม้าพาราไว